เปิดภาพล่าสุดฟิล์มรัฐภูมิหลังผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วระยะสุดท้าย ได้รับความห่วงใยและกำลังใจอย่างล้นหลามสำหรับนักร้องและนักแสดงชื่อดัง ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ ที่เข้ารับการผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วระยะสุดท้าย เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา และกำลังนอนพักฟื้นและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยหลังผ่าตัดเสร็จฟิล์มได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดผู้ป่วยลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมอัปเดตอาการและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ กลับมาแล้วครับ 3 วันที่หายไปอยากขอบคุณทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาที่ดูแลผมดีมากๆ และคนสำคัญอีกหนึ่งท่าน ต้องขอบคุณอาจารย์สยามค้าเจริญการผ่าตัดแผลเล็กเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่อาจารย์เก่งมากจริงๆครับ ผมไม่เจ็บแผลเลยไม่ได้ท่านผมคงแย่และขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมนะครับ ขอบคุณที่รักกันนะครับ เดี๋ยวแข็งแรงแล้วเจอกันนะครับทุกคน อัปเดตล่าสุดหลังเข้ารับการผ่าตัดครบ 6 วันเริ่มมีการฝึกบริหารปอด ฝึกเดินกายภาพให้ร่างกายแข็งแรง ตอนนี้ร่างกายเริ่มกลับมาปกติดีทุกอย่าง คุณหมอบอกว่าเร็วๆนี้ก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ